พบกันในยามบ่าย ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าละ ว่าง ก็ได้อัดคลิปกัน อัดหลายเที่ยวแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของวันนี้นะ ทดสอบทั้งเครื่องเก่าเครื่องใหม่นี่คือเครื่องเก่านะครับ ที่เห็นมาหลายๆวันก่อนนั้นเป็นเป็นมือถือตัวเล็กๆ เครื่องใหม่ มันก็ยังใช้งานได้ ตัวนี้ใช้มาอยู่ประมาณสัก น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปี ประมาณสิบปีเห็นจะได้อยู่ ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะคมยังคมใสอยู่ ไอเราก็ว่าตัวตัวเล็กดีเหอะของใหม่ครับ เป็นธรรมชาติ <laughs> ผ้าวันนี้ก็เป็นผ้าทอยกนะครับ ลายช่อชบา เห็นไหมครับเกาะเชิงดิ้น เกาะเชิงดิ้น ดิ้นเงิน มีผ้าพื้น มีผ้าพื้นอย่างละสองเมตรก็คือโดยประมาณ ผ้าทอยก ลายช่อชบา แล้วก็มีผ้าพื้นอีกสองเมตร โดยประมาณเป็นประมาณสี่เมตร เป็นหนึ่งชุด นะถ้าผ้าสี่เมตร โดยปกติเขาก็จะเรียกว่าผ้าชุด เขาจะทำออกมาก็คือหนึ่งชุดโดยประมาณสี่เมตรนะจะเป็นลายเต็มก็ดี จะเป็นลายสองเมตร กับอีกผ้าพื้น ที่ทอติดกันก็ได้ นะครับ ก็เรียกเป็นชุด แล้วหมายเลขอะไร ต้องติดตามใน ติดตามใน ภาพนิ่งนะติดตามในภาพนิ่ง รายละเอียดต่างๆจะอยู่ในนั้นหมดเลย อาจจะอยู่ในนั้นตอนนี้ถ้าลุงชัยคุยอะไรไม่สนุก คุยอะไรติดๆขัดๆ อย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ มันเพิ่งหาย แล้วก็ บอกไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะปีนี้มันก็หลักเจ็ดกว่าเข้าไปแล้วเนาะมันก็มันก็งึกงักงึกงักแต่ปกติของมันก็ช่วยอุดหนุนจุนเจือกันไป มันอยู่ว่างๆสมองมันจะฝ่อ ก็ทำงานไป เป็นผ้าที่คัดเกรด คัดเกรด คัดคุณภาพไหมแท้ทอมือ ราคา หมายเลขรหัสอยู่ที่ภาพนิ่ง พร้อมทั้งช่องทางการติดต่อสองเบอร์ นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์ใดช้า เป็นไลน์ด้วยนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วย เซฟเบอร์ลงไปหรือ add เบอร์ลงไป ช่วยติดต่ออีกเบอร์หนึ่งถ้าต้องการความเร่งด่วน บางทีผมอยู่ข้างนอกก็เอาตัวเล็กไป ถ้าอยู่ข้างในร้านก็เอาตัวที่กำลัง อัดคลิปนี่แหละครับ ติดต่อ ฉะนั้นติดต่อได้สองช่องนะ ซื้อผ้ากับลุงชัยสบายๆ แล้วลดไหมเนี่ยลุงชัยราคาล่ะ ราคายังเป็นราคาเดิมอยู่ อันนี้ แปดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในในคลิปหน้าจะเป็นผ้าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามีผ้าเข้ามาวันพรุ่งนี้ก็ได้เห็นกันสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ